เป็นครั้งแรกที่แขกรับเชิญในวันนี้ ผมจะไม่รู้เรื่องราวของเขามาก่อนเลยครับ ว่าเขาเป็นใครน่าสนใจยังไง เดี๋ยวเราได้รู้กันครับว่าผู้ชายคนนี้ปีเตอร์ The Icon แขกรับเชิญของเรานั้น คุ้มค่าไหมที่เราต้องดู นี่คืออุปกรณ์ที่ผมจะมีเหมือนเขาเลย คือเป็นอุปกรณ์เวทต่างๆเนี่ย
พอดีเพิ่งมาเริ่มเห็นพี่วูดดี้ก็เลยอยากเล่นมั่ง
จริงหรือเปล่า
จริง
เล่นมานานหรือยัง
ก็เล่นมาได้ประมาณสักปีกว่าๆแล้วครับ
เล่นท่าอะไรได้บ้างปีเตอร์
ก็เล่นผมก็เล่นได้ท่าก็มี squat มีเล่นแขนแขน
โทษนะโทษนะ
เล่น bicep
เล่นให้ดูได้ไหมผมอยากเล่นให้ดูหน่อย
ได้ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเล่นท่านี้อันนี้แล้วก็
ชัดมากเลยครับชัดมากครับคุณผู้ชม
เล่น bicep
ตอนแรกไม่เป็นอย่างนี้
ไม่เป็นครับ
ตอนแรกเป็นแบบไหน
ก็แห้งๆเลย
เออ แล้วแล้ว squat ยังไงเรา
squat เหรอถ้า squat ก็ต้อง
อืม
เราก็ต้องยกขึ้นไป
ครับ
แล้วก็เอาขึ้นมาก่อนแล้วก็
เออ
ไว้ที่บาร์
อ่า
อ่าแล้วก็ทำ squat ก็แล้วแต่ว่าเราจะยืนกว้างเท่าไหร่
ครับ
ถ้าเล่นต้นขาหน้าแล้วก็ยืนประมาณตรงๆเนี้ยแล้วก็
อืม
แล้วก็ลุกขึ้น
เล่นกี่เซตฮะ
ประมาณสี่เซตจะเล่นสี่เซต
ครับ
ครับ
เล่นอย่างนี้บ่อยไหมต่อสัปดาห์
ก็เล่นเกือบทุกวันพยายามเล่นทุกวัน
คำถามคือ เมื่อคุณอยากจะเปลี่ยนหุ่นของคุณ
ครับ
คุณไปซื้ออุปกรณ์เลยหรือเปล่าหรือว่าคิด
ใช่ไปซื้อเลย
ทำทันที
ครับขอวางก่อนได้ไหมพี่
ได้ได้ <laughs> โทษโทษโทษเชิญเชิญวางเชิญวาง แปลว่าเป็นคนที่รักในเสียงเพลงอย่างยิ่ง
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับชอบเล่นกีตาร์
ครับ
และมีชุดกลองอยู่ในนี้ด้วยตี
ครับ เมื่อก่อนตั้งเป็นตรงเนี้ยเมื่อก่อนน่ะคือเคยเป็นห้องซ้อมดนตรีเลย
ตีบ่อยไหม ครับ
ทำห้องซ้อมบุเลย
ปีเตอร์ร้องไหม
ผมเป็นมือเบส
แล้วร้องเพลงได้ไหม
ร้องได้ครับ
สักสักเพลงได้ไหมอ่ะจัดมา โอ้โห มันมันอาจจะสมัยตอนที่พี่เด็กมากเลยนะ <coughs> Saying I love you is not the words I want to hear from you คือเสียงพี่เนี่ยมันไม่พร้อมมันพังมาเจ็ดวันที่ผ่านมาแต่คุณร้องได้ผมรู้
โอ้เล่นไปด้วยร้องไปด้วยยากปกติเป็นนักดนตรีไง
อ่า
อ่าเราก็จะเล่น
ก็ก็จะมีวงอยู่ทีนี้แล้วก็เล่นกันแต่วันนี้กลายเป็นห้องนอนไปแล้ว
ใช่แล้วก็จะมี ใช่ครับ
ตอนอยู่มัธยม
ครับ
เป็นคนยังไง
ก็เหมือนเด็กทั่วไปพี่แต่ว่าก็ไม่ค่อยตั้งใจเรียน
นั่งหน้าห้องหรือหลังห้อง
อ่าก็ส่วนใหญ่หลังห้อง แล้วก็แบบว่าพากันโดดอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยเรียนชอบแกล้งครูแกล้งอาจารย์อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
นะเหมือนที่แบบพวกพวกเด็ก เอ่อเขาทำกันแหละ
เออ
นะครับแล้วก็เล่นเราก็ชอบเล่นดนตรีตั้งแต่มัธยมแล้วก็เลยตั้งวงกับเพื่อนเล่นกัน
เออ แล้วพอเรียนจบล่ะ
ก็เหมือนเดิม
เออ
ก็ไม่ค่อยตั้งใจเรียนเหมือนเดิม
เออ
อ่า
ทำไมถึงไม่ชอบตั้งใจเรียน
ฟ้าลิขิตให้เราไม่ตั้งใจเรียนว่า
เอ๊ะแล้วพ่อแม่เราก็ก็เป็นหมอใช่ไหมฮะ
ครับ ครับเป็นหมอ
เออแต่ลูกไม่ตั้งใจเรียน
ครับ เรียนเก่งทั้งบ้านยกเว้นผม
เรียนจบทางด้านไหน
เรียนจบวิศวะ
ครับ
ครับก็พยายามเรียนให้มันให้มันจบ
เออ เรามาเจอคุณครั้งแรกเนี่ย เราก็โอเคเห็นเลยว่าคุณหน้าตาดีของคุณนี่จะดูเป็นแนวแบบนักมวยใช่ไหม
ครับ
เพื่อนๆเรียกว่าเป็น
เพื่อนบอกเหมือนกรรมกรมากกว่า
พี่ไม่กล้าพูดแล้ว
จริงๆแล้วต้องเล่าย้อนมาเลยว่าตั้งแต่เด็กๆละ คือผมเนี่ยจะมี ความทะเยอทะยานในตัวอย่างหนึ่งผมบอกพี่วูดดี้เลยผมเนี่ยอยากรวยตั้งแต่เด็กเลย ผมแล้วผมก็เชื่อว่าคนส่วนใหญ่นะคือถ้าไม่โกหกตัวเองอะอยากรวยทุกคน เมื่อก่อนเนี่ยเราก็เชื่อมาตลอด ว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นขยันทำงานเยอะๆอย่างเงี้ยมันต้องรวยไงนะครับตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วผมก็เลยเริ่มทำงานตั้งแต่เด็กๆเลย ย้อนไปด้วยตั้งแต่งานแรกที่ทำเนี่ยคือตั้งแต่ม สี่ เลยที่ทำแบบเป็นงานจ็อบนะตอนนั้นก็คือเคยไปเฝ้าตู้สติ๊กเกอร์ไปยืนเฝ้านะได้วันหนึ่งร้อยกว่าบาท ไปเช่าวันแรกนี่เลิกดีมาก ครับ มีคนกระโดดฆ่าตัวตายชั้นสามลงมาข้างหน้าผม
โอ้โห
พอมาอยู่มหาลัยเนี่ย เราก็เริ่มทำงานเราก็ทำเรียนไปด้วยแล้วเราก็เริ่มหาอะไรทำเพราะเราก็เชื่อว่า เคยคือเคยเห็นแบบว่าเฮ้ยบางคนแบบ รวยแบบทำงานเสริมแล้วเขามีตังค์ซื้อมือทงมือถืออะไรอย่างเงี้ยแต่เด็กเราก็หางานทำตั้งแต่ตอนปีหนึ่ง นะครับแล้วเนี่ยเพื่อนก็มาชวนว่าเฮ้ยไปทำงานที่ห้างห้างหนึ่งห้างชื่อดังห้างหนึ่งนะครับเราก็ไป
ทำงานอะไรฮะ
อ่าผมก็ไปสมัคร ผมก็งงกับเพื่อนว่าเอ๊ะเราก็ยังไม่มีวุฒิอะไรเลยแล้วเขาจะรับไหมเนี่ยนะครับก็ไปคุยกับเขาเขาบอกว่าเฮ้ยเองนี่ดู หน่วยก้านดี นะครับพูดจาฉาฉานกล้า เขาบอกว่าเดี๋ยวจะให้ไปอยู่หน่วยปฏิบัติการฝ่ายการตลาดเชิงรุกภาคพื้นดิน
หน่วยปฏิบัติการฝ่ายการตลาดเชิงรุกภาคฟังดูแล้วมันยิ่งใหญ่อลังการมาก
ไปแจกใบปลิว
<laughs> แจกใบปลิว
ครับไปแจกใบปลิวมีรถมารับตั้งแต่ตีห้าเลยแล้วตอนนั้นประมาณปีสามปีสี่เล่นดนตรีตามผับ
อืม
พอเปลี่ยนละรู้สึกว่าเฮ้ยสงสัยงานนี้ ก็ไม่รวยเพราะตังค์ก็ไม่เหลืออยู่ดี
อืม
นะครับ ก็มาเล่นดนตรีตามผับ แล้วก็ได้ค่าแรงไม่กี่ร้อย
ครับ
อืมก็เล่นไปแต่ตอนนั้นมันมีความความชอบดนตรีด้วยไง
อืม
เราก็เลยอยากจะเล่นดนตรีด้วย
แต่ก็ไปไม่รอด
ใช่แล้วก็เราก็มาทำงานประจำ
อ่าเป็น engineer
อ่า ใช่คิดว่าเราคิดว่าทำตรงนั้นมันไม่รวยแล้วคงสงสัยคงต้องทำงานแบบมีเงินเดือนแบบ
อืม
แบบเหมือนคนทั่วๆไปเขา
อืม
ต้องมีเงินเดือนเงินเดือนไปเรื่อยๆใช่
ก็เป็นพนักงานกินเงินเดือนไป กี่ปีฮะ
ก็ประมาณ เจ็ดแปดปีเหมือนกันนะคือเราเนี่ยเริ่มแบบรู้สึกแล้วว่าเอ๊ะแบบ สงสัยทำงานเพียงอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ทำให้รวยได้ ระหว่างนั้นก็เล่นพนันด้วย พี่วูดดี้ว่าคนติดพนันเลิกยากไหมล่ะ
พี่ว่าที่สุด
มันช่วงนั้นเนี่ยเหมือนมัวเมาเลยนะพี่ มันเป็นออนไลน์ใช่ไหมบ่อนเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม
นั่งเฝ้าหน้าจอผมนะไม่ได้หลับไม่เคยหลับเต็มอิ่มสักคืน
มันเหมือนเป็นการเสพติดด้วยครับพี่
เสพติด ถ้าพี่วูดดี้ติดพนันผมมาบอกพี่วูดดี้พี่วูดดี้พี่วูดดี้กำลังติดพนันพี่วูดดี้จะตอบว่า
ไม่ติดล็อก
เหมือนกันผมก็เป็นอย่างนั้น
พอวูดดี้มาถึงบ้านของปีเตอร์แม่ของปีเตอร์อยู่บ้านพอดีครับผมก็เลยมีโอกาสได้รู้จักปีเตอร์มากขึ้น ตอนที่ใช้คำว่าเหลวแหลกเลยก่อนแม่ตอนนั้นเนี่ยมันหนักขนาดไหนครับ
อ๋อก็ ก็ที่เราในในในเรื่องของคือเขาใช้เงินใช้จ่าย เอ่อ แบบว่าไม่ประมาณอะแล้วว่าประมาณตัวตัวเองจะมีเงินใช้หนี้ใช้หรือเปล่าแต่ที่ใช้จ่ายไปเนี่ยเป็นหนี้เยอะเป็นหนี้บัตรเครดิตก็เยอะเป็นหนี้ทั้งเรียกว่ามี
ครับ
จดหมายโนติสยื่นฟ้องเนี่ยเยอะแยะเลยอ่ะ
ตอนนั้นเนี่ยได้เงินเดือนเท่าไหร่นะ
ก็หมื่นกว่าบาท
ละไปเปิดบัตรเครดิตละ
ก็เขามาให้ทำให้ผมก็ไม่รู้เขาทำให้เขามาเสนอใช่ครับ
ไม่ว่าค่อยสมัครก็สมัครเลย
ใช่
กี่ใบอะตอนนั้น
สามสี่ใบได้
นั่นแหละ
โอ้โห
ครับ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณยี่สิบสองยี่สิบสาม
ได้
สามสี่ใบเลยแล้วรูดไปกับอะไรปีเตอร์
อ่า ก็เสียพนันครับ เล่นพนัน
ออนไลน์
ออนไลน์ ครับ
ตอนนั้นแม่รู้ไหม
ไม่รู้ปิดเงียบ
กี่เดือนกี่ปีกว่าแม่รู้
ก็นานอยู่เพราะว่า ใบเรียกอะมันจะมาที่บ้าน
แล้วแม่เห็น
ผมเนี่ย ไม่เห็นช่วงแรกไม่เห็น
เออ
ผมมาแอบดักไว้หมด
เรียกว่าปีเตอร์พนันหนักขนาดไหน
ก็หนักแบบเรียกว่าหมด หมดตัวหลายหลายเท่า
หมดไปเท่าไหร่ตอนนั้น
ก็หมดไปประมาณสักประมาณร่วมห้าแสน
อ่าหลายแสน
โอ้โห
ห้าแสนเงินเดือนก็หมื่นกว่า
แล้ววันที่เข็ดคือวันไหน
เอ่อมีอยู่วันหนึ่งผมเนี่ยเดินกลับเข้ามาที่บ้าน
ครับ
ด้วยความที่ว่าตอนนั้นคือเราเป็นหนี้นะไม่มีเงินแบบแทบจะไม่มีเงินสักบาทเลยเมื่อก่อนนะมีเครื่องดนตรีเยอะกว่านี้นะพี่
อืม อืม
ทยอยแอบเอาไปขายแอบเอาไปขายทองแม่ให้มาแอบเอาไปขาย
แล้วก็ไม่ได้บอกแม่นะ
ไม่ได้บอกจนวันหนึ่งเนี่ยแหละอ่ามันก็มีเรื่องกฎหมายเนี่ยมาถึงที่บ้าน มาฟ้องร้องให้เราไปขึ้นศาลแล้วแม่แม่เขาเห็นพอดี นั่นแหละทีนี้ว่าแม่เขาคงทนไม่ได้ก็แม่เขาก็เป็นทุกข์ตอนนั้นผมยังไม่สำนึกนะ
อืม
เออแต่มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยผมกลับเข้ามาบ้านเนี่ยผมไปเจอกระดาษใบหนึ่งวางอยู่ เออไปดูปุ๊บผมก็กระดาษอะไรไปดู เป็นคุณแม่เนี่ยเขียนกระดาษไว้ให้ผม
ตั้งอยู่ที่ไหนครับ
ตั้งอยู่บนโต๊ะนี่แหละโต๊ะในห้องนอนนั่นแหละ
เขียนว่า
อืมเขียนว่า อยู่แบบนี้ผมยังเก็บอยู่เลย
โอ้โห เออ ทำอะไรให้พ่อแม่ไม่สบายใจมั่ง ป่านมีความสุขสนุกสนานดีหรือ ดูแลพ่อแม่ ไม่ต้องเพราะพ่อแม่ดูแลตัวเองได้ แม่ทำงานมาทั้งชีวิตเจียดเงินเก็บไว้พอจะมีเป็นก้อนเล็กน้อยก็ต้องเอามา support ป่านหมด แม่เกษียณแล้ววันนี้ เงินในบัญชีมีอยู่สองหมื่นกว่าบาท ทำไมแม่ไม่มีเงิน เพราะแม่เจียดเงินเดือน เงินบ้านแปดริ้วเดือนละหมื่นผ่อน ผ่อนรถหมื่นสี่ผ่อนหมดก็ขายให้หกแสนห้าให้เงินป้าหมดแล้ว เงินเดือนแม่ห้าหมื่นห้าเหลือเงิน ใช้สอน
ส่วนตัว
ใช้ส่วนตัวสามหมื่น ขอป้าใช้มั่ง เงินพอเหลือเก็บไปไหนหมดใช้หนี้บัตรเครดิตปานเก้าหมื่นใช้หนี้บัตรเครดิตสามหมื่น โทรศัพท์เครือข่ายอะไรเนี่ยของปานโทรไปฮ่องกงโทรไปฮ่องกงสามหมื่น แม่ยกให้ทั้งหมด ไม่เอาอะไรแล้ว อ่านแล้วความรู้สึกแรกคือ
รู้สึกสำนึก รู้สึกว่าแบบเฮ้ยที่ผ่านมาทบทวนตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่
ครับ
ว่ามองคนรอบข้างที่ผ่านมาเรามองแต่ความสุขตัวเอง
ครับ
อยากจะทำอะไรอยากจะเล่นอะไรโดยที่ไม่สนใจความเดือดร้อนคนอื่น อืมเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เลย รู้สึกว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนที่แบบว่าไม่ได้ละชีวิตนี้ คือจะทำอย่างนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว
ถ้าเราย้อนเวลากลับไปได้วันนั้น คุณจะบอกคุณแม่ วันนี้ในวันนั้นว่า
ขอโทษ แล้วก็จะไม่ทำให้แม่ผิดหวังจะดูแลป้าแม่
กอดแม่หน่อย เราไม่เคยได้พูดกันเลยจริงๆเป็นยังไงความรู้สึกมัน คนเป็นแม่เขียนกระดาษขนาดนี้
ครับ
เป็นพี่นะพี่คง ไม่รู้จะไปทำอะไรแล้วตอนนั้นพี่คงพี่คงร้องไห้ขี้มูกโป่ง
อ๋อยังเก็บแม่ไม่รู้เขาเก็บเอาไว้นะเนี่ยแม่นึกว่าเขาไม่ไม่ได้ใส่ใจอะไรนะเนี่ย
แม่ไม่รู้เหรอครับ
ไม่รู้ตั้งกี่ปีแล้วเนี่ยไม่รู้
เหรอครับ
ไม่รู้เนี่ยเพิ่งมาเห็นนี่แหละแม่นึกว่าเขาคงไม่ใส่ใจคงอ่านแล้วก็ทิ้งไปมั้ง
เออ ปีเตอร์โชคดีเพราะอะไรรู้ป่ะคุณมีพระที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดคุณรู้ตัวป่ะในบ้านหลังเนี้ย
ครับ
คุณเคยเห็นไหม
เป็นพระอรหันต์เลย โรคที่คนไทยป่วยมากที่สุดพี่วูดดี้คิดว่าโรคอะไร
โรคนี้สิ
โรคซับจาง
โรคซับจางเออเป็นกันเยอะ
ครับ มันคือโรคเนี้ย
จากคนที่ติดพนัน ติดลบชีวิต ทำงานหาเช้ากินค่ำมันไม่ไปไหนสตั๊กอ่ะไม่ใช่แค่ติดพนันนะชีวิตติดอยู่กับที่อ่ะ
ครับ ครับ
จนกระทั่งวันนี้มีร้อยล้าน มัน เกิดอะไรขึ้น